สวัสดีค่ะ พบกับ Modern Law Channel อีกครั้งนะคะสำหรับวันนี้นะคะดาวก็จะเป็นคลิปต่อที่ดาวได้ทิ้งไว้ในคลิปที่แล้วนะคะ ว่าถ้าเกิดว่าเป็นกรณีที่เราถูกกลั่นแกล้งจนทำให้เราจะต้องลาออกจากงานเนี่ยเราจะได้เงินชดเชยอะไรยังไงบ้างนะคะ แต่ก่อนที่ดาวจะเข้าสู่เนื้อหานะคะ ดาวก็ต้องขอให้เพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตาม เพื่อให้กำลังใจดาวแล้วก็ทีมงาน Modern Law Channel ด้วยนะคะ ค่ะตามคำถามที่ดาวพูดไว้ในต้นคลิปนะคะ คือตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานมาตรา 118 เนี่ยนะคะ ดาวได้อธิบายไว้ในคลิปที่แล้วว่ามันจะมีอยู่ 6 ข้อด้วยกันที่ว่าจะต้องจ่ายเงินชดเชยเนาะ แต่คราวนี้ในส่วนของวรรค2มันจะเป็นกรณีที่มันเป็นวรรคที่ให้อำนาจกรณีที่ว่านายจ้างเนี่ยนะคะมีการบีบบังคับให้ลูกจ้างออก คือวรรค2เนี่ยมันจะระบุไว้เลยว่าการกระทำใดที่นายจ้างเนี่ยไม่ยอมให้ลูกจ้างทำงานต่อ อาจจะเป็นการบีบบังคับลูกจ้างให้ลูกจ้างเนี่ยรู้สึกว่าไม่สามารถทำงานต่อไปได้ แล้วเนี่ยเขาก็จะปฏิเสธไม่จ่ายเงินใช่ไหมคะ ถ้าสมมติว่าเราลาออกเองอย่างนี้ คราวนี้ตามวรรค2เนี่ยมันก็ระบุชัดเจนว่าถ้าเป็นการกระทำลักษณะแบบเนี้ยจะถือว่านายจ้างก็ยังจะต้องจ่ายเงินค่าชดเชยตามที่วรรคหนึ่งได้พูดอยู่ว่ามีวงเล็บ 1 2 3 4 5 6นะคะว่าจะต้อง 110 120 วัน 240 วันจะต้องได้เท่าไหร่ตามที่ดาวได้อธิบายมาในคลิปก่อนนะคะค่ะตามต้นคลิปนะคะดาวก็ได้พูดไว้ว่าถ้ามันเป็นลักษณะการบีบบังคับให้เราเนี่ยนะคะจะต้องได้ออกเนี่ยเราจะได้รับเงินชดเชยหรือเปล่านะคะตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานมาตรา 118 วรรค2เนี่ยระบุไว้ชัดเจนนะคะว่าการกระทำใดที่นายจ้างเนี่ยนะคะจงใจกระทำให้ตัวลูกจ้างไม่ได้ทำงาน แล้วก็ไม่จ่ายค่าจ้างก็คือพูดง่ายๆว่าไม่อยากจะจ่ายเงินค่าชดเชยนั่นแหละโดยอาจจะเป็นวิธีการบีบบังคับย้ายแผนกย้าย ตำแหน่งงานอย่างเงี้ยลดเงินเดือนเราอะไรประมาณนี้นะคะ มาตราเนี้ยวรรคเนี้ยก็บอกว่าก็ถือว่าเป็นการเลิกจ้างนั่นก็หมายถึงว่าก็คือนายจ้างเนี่ยนะคะก็ยังจะต้องจ่ายเงินชดเชยอยู่ค่ะ คราวนี้เราก็จะต้องมารู้จักคำว่าการถูกบีบบังคับนะคะยกตัวอย่างเช่นเพื่อนๆเนี่ยเคยทำงานตำแหน่งผู้จัดการฝ่ายการขายนะคะก็คือฝ่าย marketing คราวนี้ในฐานเงินเดือนอาจจะมีเงินเดือนที่ประมาณ 30,000 แล้วก็จะมีค่าคอมมิชชั่นค่าครองชีพค่าตำแหน่งโน่นนี่รวมแล้วประมาณเดือนหนึ่งรับอยู่ที่ 100,000 ปรากฏว่านายจ้างเนี่ยนะคะเขาก็จะอยากให้เราออกด้วยความที่เงินเดือนเราสูงเขาก็อาจจะสั่งย้ายมีคำสั่งย้ายนะคะ อันนี้ที่ดาวพูดนี่คือเป็นฎีกานะคะ มีคำสั่งย้ายเราเนี่ยไปอยู่ในอีกตำแหน่งหนึ่ง ตำแหน่งผู้จัดการเหมือนกัน แต่เป็นผู้จัดการฝ่ายบุคคลที่มีเงินเดือนแค่ 25,000 นี่คือการสั่งย้ายจากตำแหน่งหนึ่งที่มีเงินเดือนรายรับประมาณแสน ไปอยู่ในอีกตำแหน่งหนึ่งที่มีเงินเดือนประมาณ 25,000 ถึง 30,000 บาท เราจะเห็นนะคะว่ารายรับมันจะต่างกัน เมื่อรายรับต่างกันเนี่ยมันจะทำให้เห็นถึงพฤติการหรือเจตนาของนายจ้างว่า ต้องการที่จะลดงานของเราแล้วก็ลดรายได้ของเราลง แน่นอนว่าเมื่อเราเคยได้ 100,000 แล้วไปเหลือที่ 25,000 หรือ 30,000 มันก็จะอยู่ไม่ได้ถูกต้องไหมคะคราวนี้เพื่อนๆก็จะมีความรู้สึกว่าฉันจะต้องลาออกก็เลยเกิดเป็นกรณีว่าลูกจ้างก็ลาออกไป โดยสมัครใจแน่นอนว่าเมื่อสมัครใจเราก็จะไม่ได้เงินถูกต้องไหมคะแต่เคสนี้เนี่ยนะคะเขาก็ได้มา ฟ้องร้องที่ศาลแรงงานนะคะศาลก็พิจารณาถึงพฤติการก็เข้าเหตุตามพระราชบัญญัติมาตรา 118 วรรค 2 ที่ดาวพูดเมื่อกี้ว่าเป็นลักษณะของการกระทำใดที่ทำให้ลูกจ้างไม่ได้ทำงานแล้วไม่ต้องจ่ายเงินชดเชยนั่นก็หมายถึงเป็นการเลิกจ้างตามวรรคนี้เมื่อตัวโจทก์ก็คือตัวลูกจ้างเนี่ยนะคะมีอายุงานตั้ง10 ปีขึ้นไปเนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้รับเงินชดเชยตามมาตรา 118 วรรค 1 ที่จะมี 6 อนุที่ดาวพูดนะคะว่า 6 วงเล็บว่าตามระยะเวลา100 วัน 120 วัน 220 วันอะไรนั่นน่ะนะคะเพื่อนๆก็กลับไปดูคลิปหนึ่งกันนะคะเมื่อกี้นะคะดาวก็จะพูดถึงแต่ว่าลูกจ้างเนี่ยจะต้องได้รับเงินชดเชยยังไงใช่ไหมคะคราวนี้ก็มาพูดถึงว่ากรณีที่นายจ้างเนี่ยนะคะไม่ต้องจ่ายเงินจะมีกรณีไหนบ้างนะคะตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานนะคะมาตรา 119 เนี่ยระบุไว้อยู่ 6 ข้อด้วยกันนะคะข้อที่ 1 ก็คือทุจริตต่อหน้าที่นะคะก็คือพูดง่ายๆว่าทุจริตต่อหน้าที่ตัวเองไม่ซื่อสัตย์กับองค์กรอะไรอย่างเงี้ยนะคะข้อที่2จงใจทำให้นายจ้างเสียหายนะคะคำว่าจงใจก็คือรู้อยู่แล้วว่าถ้าทำแบบนี้เนี่ยจะทำให้บริษัทเสียหายแต่ก็ยังตั้งใจทำนะคะกับข้อที่3นะคะประมาทเลินเล่อจนทำให้นายจ้างได้รับความเสียหายก็คือพูดง่ายๆว่าอาจจะเหมือนกรณีคนขับรถอย่างเงี้ยนะคะอาจจะทำให้ บริษัทจะต้องไปชดใช้โน่นนี่ทำให้ความเสียหายเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายอย่างเงี้ยนะคะข้อที่4ก็คือฝ่าฝืนข้อบังคับของบริษัทก็คือแน่นอนละค่ะเป็นกฎเป็นระเบียบของบริษัทเราก็ต้องปฏิบัติตามเนาะถ้าไม่ปฏิบัติตามมันก็สมควรจะได้ออกนะคะมันก็สามารถไม่สามารถคุมพนักงานได้มันก็ควรจะต้องมีสิทธิ์ที่จะให้ออกได้ตามมาตรานี้นะคะข้อที่5ก็คือขาดงานเกิน3วันค่ะอันนี้ตายตัวเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นองค์กรที่เป็นหน่วยงานรัฐหรือหน่วยงานเอกชนก็ต้องมีระยะเวลาการขาดงานถ้าขาดงานเกิน3วันมันก็ควรจะต้องได้ออกขาดงานโดยไม่มีเหตุอะเนาะมันอาจจะทำให้เกิดความเสียหายกับบริษัทตามมานะคะแล้วก็ข้อที่6นะคะก็คือกรณีที่มีคำพิพากษาให้จำคุกแน่นอนว่าเมื่อจำคุกไปแล้วเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของ คุณสมบัติของพนักงานอยู่แล้วแน่นอนในการเข้าสมัครงานมันจะมีข้อนี้อยู่แล้วค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าเราทำงานไปแล้วเราก็โดนตัดสินจำคุกเนี่ยเขาก็ควรจะมีสิทธิ์ให้ออกได้ตามมาตรานี้ค่ะคราวนี้เมื่อเพื่อนๆนะคะถูกเลิกจ้างโดยเหตุอันไม่เป็นธรรมหรือถูกกลั่นแกล้งหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะคะเพื่อนๆสามารถที่จะใช้สิทธิ์ฟ้องร้องหรือใช้สิทธิ์ตามสิทธิ์ของตนเองนะคะได้2วิธีด้วยกันวิธีที่1ก็คือเพื่อนๆเนี่ยนะคะสามารถเดินไปที่ กรมสวัสดิการคุ้มครองแรงงานซึ่งแต่ละในจังหวัดก็จะมีพื้นที่ที่เป็นแบบเหมือนประมาณว่าเป็นหน่วยงานนะคะที่รับเกี่ยวกับแรงงานโดยเฉพาะถ้าเป็นจังหวัดอุบลเรานะคะก็จะอยู่ทางไม่รู้ตอนนี้ย้ายหรือยังแต่ถ้าจำไม่ผิดก็คือแถวหาดคูเดือนะคะจะมีตั้งอยู่ สำนักงานคุ้มครองแรงงานเราสามารถที่จะไปร้องที่นั่นได้ต่อเจ้าพนักงานนะคะก็คือไปให้ข้อเท็จจริงเขียนคำร้องแล้วก็ให้เรื่องราวข้อเท็จจริงว่าเราโดนกลั่นแกล้งด้วยเหตุอันไม่เป็นธรรมยังไงทำให้เราลาออกถ้าเรามีพยานหลักฐานแชทคุยไลน์คุยกับหัวหน้าหรือผู้จัดการเราก็สามารถที่จะเอายื่นประกอบไปได้ด้วยนะคะกับอีกวิธีการหนึ่งผ่านกรมสวัสดิการคุ้มครองแรงงานเนี่ยก็สามารถที่จะใช้ทางสื่ออิเล็กทรอนิกส์ยกตัวอย่างเช่นอาจจะเป็นทางเว็บไซต์หรือทางโทรศัพท์สายด่วนนะคะเพื่อนๆก็สามารถที่จะไป search หาในอินเทอร์เน็ตได้นะคะ2นะคะเพื่อนๆก็สามารถที่จะยื่นฟ้องต่อศาลแรงงานได้โดยตรงโดยอาจจะมีการแต่งตั้งทนายความให้ฟ้องแทนหรือเราอยากจะไปฟ้องเองก็ได้นะคะที่ศาลแรงงานค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับความรู้วันนี้ที่ดาวนำมาฝากเพื่อนๆนะคะถ้าเพื่อนๆชอบใจนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อให้กำลังใจดาวแล้วก็ทีมงานนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะถ้าเพื่อนๆมีเรื่องอะไรที่อยากจะรู้อีกนะคะอย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างนี้นะคะดาวจะได้รวบรวมข้อมูลแล้วก็ฎีกาแล้วก็ความรู้มาบรรยายแล้วก็มาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะแล้วก็นะคะช่วงนี้นะคะด้วยสถานการณ์โควิด -19 ที่กำลังแพร่ระบาดอยู่ตอนนี้นะคะเพื่อนๆก็พยายามกินร้อนช้อนตัวเองนะคะพยายามนะคะอย่าใช้ชีวิตโดยประมาทนะคะแล้วก็ใส่แมสล้างมือบ่อยๆแล้วก็อยู่บ้านนะคะรับผิดชอบต่อสังคมร่วมกันนะคะเราจะผ่านพ้นวิกฤตโควิด -19 ไปด้วยกันนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ